สวัสดีครับ วันนี้ ต้นข้าวใส่คอล่าสวยไหม สีเหลืองเชียว เอ้ยหล่อจังเลยลูก แม่มาถึง พี่ผู้ช่วยกำลังป้อนข้าว กินข้าว กินเสร็จแล้วหลับ หลับแบบนี้เลยอิ่ม อิ่มแล้วหลับ เขาใส่คอล่าเนี่ยเขาเหมือนเขาว่าเขาไม่ต้องเป็นแข็งๆแล้วไง มันนิ่มเหมือนกับหมอนน่ะ เขาก็เลยหลับ นอนสบาย ดูตาก็สิลูก เอ้ย น่ารักมากๆเลย เด็กน้อยของแม่ ดูตาเขา หนูเก่งมากเลยนะ เก่งมากๆเลยนะลูก วันจันทร์ก็ได้ผ่าตัดแล้วนะ ผ่าตัดขาน้อยแล้วนะ คนเก่งของแม่นะครับ กินข้าวอิ่มเหรอลูก มองตาแม่แป๋วเลย ใส่คอล่าสีเหลืองสวยมาก เก่งมากๆเลยลูก ขวัญใจของโรงพยาบาลเลยตอนนี้ มีแต่ทุกคนรักหนูหมดเลยนะ เด็กน้อยของแม่ ตาแป๋วเลย ง่วงนอน กินอิ่ม แล้วก็เห็นแม่มา แล้วก็มองแม่แล้วก็หลับเลย หลับ แต่ตอนนี้ก็เหมือนหลับๆครึ่งๆตื่นๆ <laughs> ครึ่งหลับครึ่งตื่น คอยมองอยู่ว่าแม่จะไปตอนไหน กลัวแม่กลับ กลัวแม่แอบหนี <laughs> ยังมองแม่ครึ่งหลับครึ่งตื่น กลัวแม่หนีกลับบ้าน หนวดก็กำลังจะขึ้น กราบขอบพระคุณทุกๆความรักความเมตตาครับ ขอบพระคุณมากๆครับผม